งานเข้าแต่เช้าเลย ไปส่งลูกกลับมาก็เปิดไฟปั๊บได้ยินเสียงปึ๊บ ควันขึ้นหลอดไฟขาด แล้วดูหลอดไฟอันนี้เป็นหลอดไฟ chandelier จะมีขายที่ไหนบ้างไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆโรงเรียนที่แฟนเรียนไม่รู้จะมีหรือเปล่า แค่หลอดไฟเล็กๆแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเองไม่เป็นเนี่ย เรียกช่างมาเนี่ย อย่างน้อยๆผมคิดว่าต้องโดนนะ40 เหรียญถึง 50 เหรียญเฉพาะค่าแรงนะ ไม่รวมกับค่าหลอดไฟเล็กแค่เนี้ย ถ้าเราทำเองได้เราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนให้ง่าย อยู่เมืองนอกต้องทำเองเป็นทั้งหมดครับ โอ้ย อากาศเย็นเว้ย โอ้วันนี้อากาศเย็นมาก อุณหภูมิแค่ 5 องศาเงี้ย ทีนี้แดดออก มีแดดอย่างนี้น่าจะโดดขึ้นไปประมาณ 7 องศาได้อยู่ โล่งเลย รถไปทำงานกันหมด โอ้ยหนาว มาถึงแล้วครับ ตรงนี้คือ Water Hardware ชื่อ Water Hardware นะ แต่มีอุปกรณ์ขายทั้งหมดเลยอะ เหมือนกับ Home Pro ที่ไทยเลย เมืองนี้ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร Home Depot มีแต่เนี่ย Water Hardware แล้วก็อะไรอะไอ้ Sutherland แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ 2-3 ที่ Walmart แต่ที่นี่ของเยอะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ที่แฟนผมเรียนภาษาอยู่ เป็นอะไรอะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น college เขามาสอนภาษามีพวก คนต่างชาติเม็กซิกันหรือว่าเอเชีย เพิ่งจะเป็นคนที่2แหละที่มันมาเรียนเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อของไปซื้อหลอดไฟก่อน อ่าฮะได้มาละ หลอดไฟเป็น LED เลยทีเดียว ดูสิโอ้ยแต่ไอ หัวมันโค้งขนาดนี้ มันเปิดไฟหน่อย เปิดไฟ
กล้องไปช็อตนะคะ
ไม่ช็อตหรอก เย่ใช้ได้ เรียบร้อย ประหยัดไป 20-30 เหรียญค่าแรงช่าง ก็ไอ้สวมใส่เข้าไปเลยปั๊บ นี่ เนียน โอเคครับ เราก็มาต่อกันที่เรื่องของหลอดไฟ เมื่อเช้าไปซื้อหลอดไฟแล้วก็ไปหาหลอดไฟจนเจอที่ไซส์ตรงตูดมันอะตรงเขี้ยวมันอะเกลียวมันอะได้ไซส์กับของเดิม แต่ว่าสู้ที่ไทยไม่ได้ครับ ร้านขายหลอดไฟที่นี่เขามีแต่ว่ารับประกันสินค้า ถ้ามีปัญหาก็กลับมาคืนเขาได้ ไม่มีการลองหรืออะไรให้เหมือนที่โฮมโปรที่ประเทศไทย ก็จบราคาไปด้วย 3 หลอดราคา 13.9 เหรียญก็ตีไป 14 แหละรวม tax ด้วยทำง่ายๆครับหลอดไฟที่นี่ไม่ยากแล้วไฟมันก็ไม่ดูดด้วยไฟมันแค่110ไม่เหมือนบ้านเราที่ประเทศไทย220ก็มีคนถามเข้ามานะครับในช่องว่าอยากให้เริ่มต้นทำคลิปตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างยาวเดี๋ยวไว้ค่อยเริ่มวันหลังครับแล้วก็อีกคนนึงก็ถามว่าลูกเรียนอะไรลูกผมก็มาต่อม.3 จากไทยมาแล้วก็มาต่อม.3 ที่นี่เลยก็คือเป็นเกรด9มันก็คงการเรียนก็น่าจะเรียนรู้เรื่องอยู่ครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวรอเจ้าตัวกลับมาแล้วให้เขาอธิบายเอง
มีคนทางบ้านอ่ะที่มาดูในช่องเราเนี่ยเขาถามว่า ชิมาเรียนที่อเมริกาเนี่ยตอนที่อยู่ไทยเนี่ยชิเรียนอยู่ชั้นไหน
ม.3
เรียนอยู่ม.3ที่ไทยแล้วการเรียนที่ไทยอ่ะ ภาษาอังกฤษแล้วผลการเรียนอ่ะเป็นไงบ้าง
อืม ไม่ดี ไม่ค่อย
ไม่ค่อยดีแค่อยู่ในเกรดกลางๆใช่ไหม
ใช่
เกรดกลางๆ แล้วภาษาอังกฤษอ่ะสื่อสารได้ไหมเฮ้ยหนาว
<laughs> ได้อยู่พอได้อะ
พอได้อยู่แล้วพอมาเรียนที่เนี่ยวันแรกเป็นไงบ้าง
อ่าก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้อะต้องเดินถามเขาเอาเดินไปทางไหนยังไม่รู้เลย
อืมเอาแล้วเวลาเรียนนี่มีปัญหาไหมว่าจะสื่อสารเขาไม่ได้เขามีวิธีช่วยยังไงบ้าง
อ๋อเขาก็ ให้ใช้เครื่อง Translate อะ Google Chrome
อ๋อ ก็มีอุปกรณ์ช่วยในการเรียนมันก็ง่ายขึ้นนี่ใช่ป่ะ
อืมใช่
อืม แล้วตอนนี้ผ่านมากี่เดือนแล้วเกือบ3 เดือนแล้ว
2 เดือนเกือบ 3
2 เดือน รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
ชิลๆอ่ะเรียนง่ายๆเรียนตอนมเรียนเรื่องม.2อ่ะ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องที่เรียนมาแล้วทั้งนั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ ยกเว้นพวกภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
ประวัติอ่ะไม่เคยเรียน
อย่างนี้ถ้าเกิด ภาษาได้นี่เราก็ถือว่าเรียนให้ได้คนหนึ่งเลยเนี่ย
อือฮึใช่
อืมแล้วห้องเรียนเขามีห้องเรียนไหมหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างวิธี
เดินเดินเรียนเลยไม่มีห้องเรียนเดินเรียนอย่างเดียว
ไอ้กล้องตัวเล็กจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่ามันหนาว <laughs> ขากล้องไม่ได้มา
ปากก็สั่นเหมือนกันเนี่ยตื่นเต้น
ปากก็สั่นตื่นเต้นปาไม่ตื่นเต้นหรอกแต่ปาหนาว แล้วอาหารที่โรงเรียนเขาให้กินอะไรมั่ง
มีพิซซ่านักเก็ต ทาโก้ประมาณเนี่ยแล้วก็พวกผักสลัดเนื้อบดเอ้ยมันฝรั่งบดใช่
อืม แล้วการกินก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มี
กินได้
กินได้
โอ้หนาวเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปุ่มมันเข้าไปในห้องดีกว่าไม่ไหวแล้วสั่นกล้องตัวนี้มันสั่นหมดแล้วเนี่ยดูมือสั่นเลย ตอนเช้าไปโรงเรียนกี่โมงที่นี่เข้าเรียนกี่โมง
8:05
8:05แล้วตอนเลิกอ่ะ
เลิกก็เลิกถ้าเท่าที่ไทยอ่ะไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเลิกเหมือนกันเหมือนไหมแต่ว่าเลิกบ่าย 3:20
แล้วการแต่งตัว
ไปเวท
ไพรเวท ชุดอะไรก็ได้
ใช่
นี่ที่โรงเรียนมีคนใส่ชุดแปลกๆมา
เอ้ยเอ้ยเคยเห็นด้วยใส่ชุดนอนอ่ะ
ชุดนอนเลยเหรอ
ใช่เหมือนชุดนอนเลย
ชุดนอนมาเรียนเลย
เออใช่โหดจัด
วันนี้เราถ่ายเนี่ยอุณหภูมิเมื่อเช้าเนี่ย-2 องศานะ แต่ไม่น่าเชื่อมีคนใส่ขาสั้นมาเรียนด้วย
อืมเอ้ยใช่เห็นอยู่ใส่ขาสั้นอ่ะไม่
เออแม่งโคตรโหด
ในโรงเรียนมีฮีตเตอร์
อ๋อถึงว่ามันแค่หนาวตอนลงจากรถเท่านั้นเองเนี่ยครูพวกครูนี่โหดไหมโหดเหมือนที่ไทยไหม
ไม่อ่ะ
ครูนี่เขาเรียนมันเล่นๆหรือว่าไง
ก็แรกๆมาก็จะเล่นๆหน่อยหลังๆก็เรียน
อ๋อค่อยๆซึมไปเรื่อยก็ตอนมาจากไทยที่อยู่ม.3 ก็คือเกรด9มาที่นี่ก็มาต่อที่เดิมแบบเดิมเลย
ใช่ ใช่เรียนใหม่ซ้ำใหม่อีกรอบ
ผมก็เหมือนมาซ้ำใหม่ใช่ไหม
อืมใช่
มันแต่มาซ้ำต้นเทอมนะ
ฮะก็เพิ่งเปิดเลย
เออก็เพิ่งเปิดอ๋อที่ไทยเปิดมาแล้วเกือบเทอมใช่ไหม
อืม
กี่เดือนนะ
เดือนเดียว
อ๋อเรียนที่ไทยมาเดือนนึงแล้วก็มาเรียนเหมือนแบบเข้ามาเขาเปิดเทอมม.3 พอดีเลยก็มาเริ่มม.3 ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืมเดือนสองเดือน
อ๋อ เขาก็ไม่เรียกว่าซ้ำหรอกเขาเรียกว่ามาทันรอบพอดีเลยไงเริ่มที่เขาเริ่มใหม่พอดีเลยใครจะพาลูกพาหลานหรือใครมาเรียนก็เตรียมเอกสารมาให้ดีนะครับค่าเทอมที่นี่ไม่เสียเสียแต่ค่าอาหารค่าอาหารประมาณวันละตีไป3เหรียญถ้าเงินหมดในระบบเดี๋ยวเขาก็จะส่งลิงก์อีเมลมาให้เราจ่ายเช็คหรือว่าเงินสดหรือว่าจะโอนเข้ามาในระบบก็ได้enrollment ประมาณสัก200เหรียญมั้งไม่ถึง190กว่าตีไป200แหละนั่นนะ ก็มีประมาณนี้แค่นี้เองไม่มีอะไรมากแล้วก็วัคซีนฉีดไม่ครบไม่งั้นเขาจะให้ลูกเราไปฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละครับก็ประมาณนี้คร่าวๆชีวิตของ คนย้ายมาอยู่อเมริกา ดูด้านนอกมันหนาวมากเลย นี่ขนาด มีแดดนะเนี่ยอยู่ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวลดปีเตอร์ให้ก่อน ด้านนอกวันนี้ เมื่อกี้เรานั่งอยู่ข้างนอกตรงนู้น ตรงที่เขานั่งตรงนู้น นั่นแหละตรงที่ผมชี้ไปเนี่ยเห็นไหมตรงนั้น ตรงนู้น แดดมีนะแดดก็ แรงประมาณนึงแต่ว่า อากาศหนาวอากาศข้างนอกมัน12องศาว่าไม่ได้ มันหนาวหนาวจนสั่นหลบมาอยู่ข้างในก่อน นะก็ชีวิตการเป็นอยู่ที่อเมริกา ในวันนี้ก็ ไม่มีอะไรสบายๆครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ ออกไป ทำงานละ ได้เวลาละ โอเคครับ